พวกนายสุดยอดเลยว่ะ ตอนนี้ยอดวิวยอดแชร์ถล่มทลายเลยว่ะตอนเนี้ย
รวยแล้วก็เลี้ยงข้าวพี่ด้วยนะ
สวยแล้วว่ะเลือดเต็มเลยอ่ะ มันตายแน่เลยว่ะ
เฮ้ย ดีจัง คนกำลังแต่งเพลงอยู่เนี่ยมายุ่งทำไม
ช่วงนี้เห็นสนิทกับนานี่ เบียนมาเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ฉันขอโทษนะแพรว แต่เรื่องของฉันกับน้ำขิงเนี่ยมันซับซ้อนมากจนฉันไม่รู้จะแก้ปัญหาตรงไหนดี
คุยกันสิ
ฉันไม่อยากคุย
ถ้าไม่คุยกันก็เลิกกันไปไหม
ฮะ
แม่ว่าทำเรื่องย้ายนาไปต่างประเทศ
ฉันทำให้อานาต้องออกเหรอ?